สวัสดีค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะไม่ได้เจอกันนานเลยหายไป ไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะมัวแต่กังวลใจพารานอยเกี่ยวกับโรคโควิด ตอนนี้ก็ทำจิตใจยอมรับแล้วก็ปรับปรุงในด้านชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองให้ลดความเสี่ยงได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เลยคิดถึงเพื่อนๆค่ะอยากจะกลับมาทำคลิป ใหม่ๆให้กับเพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะในคลิปนี้นะคะแม่ก้อยอยากจะเล่าว่ามันเป็นเรื่องนึงนะในใจของแม่ก้อยอะตั้งแต่สมัยแม่ก้อยเรียนอยู่มัธยมปลายนานมาก คือตอนที่แม่ก้อยอยู่มัธยมปลายเนี่ยคุณแม่ของแม่ก้อยเขาก็ทำงานใช่ไหมแล้วคุณแม่ก็มีเพื่อนสมมุติว่าชื่อนาบวยละกัน แม่ก็เคยมาพูดให้ฟังว่าเนี่ยนาบวยนะกว่าจะคลอดลูกออกมาเป็นพี่ส้มได้เนี่ยนาบวยต้องไปเย็บปากมดลูกแม่ก้อยก็อะไรคือเย็บปากมดลูกงงๆแต่ว่าฟังแล้วก็ผ่านไปไม่ได้สนใจอะไรเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวจากเราอะก็เลยไม่ได้สนใจพอเริ่มโตขึ้น เรียนรู้อะไรมากขึ้นเริ่มเห็นสรีระร่างกายของตัวเอง พอเห็นสรีระร่างกายของตัวเองแล้วอะ ในจุดที่แม่ก้อยสงสัยว่าเย็บปากมดลูกเนี่ย พอมองร่างกายของตัวเองอ๋อมันคือเย็บตรงส่วนนี้เหรอพอเราก้มมองร่างกายตัวเองอ๋อมันคือเย็บตรงส่วนของปากช่องคลอดเหรอที่มันเป็นเหมือนปากเป็ดอย่างเงี้ยเราก็จินตนาการไปว่าโอ้มันเย็บติดอย่างนี้เลยเหรออ้าวแล้วมันจะฉี่ยังไงเนี่ยมันจะยังไงเนี่ย ก็คิด แล้วก็งงๆแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอีกเพราะว่าก็เหมือนเป็นเรื่องไกลตัวแค่คิดจินตนาการไปแล้วก็มันคง แปลกๆดีเนาะก็ผ่านไป จนมาวันนี้ค่ะแม่ก้อยได้คำตอบแล้วค่ะว่าเพราะอะไรถึงเย็บปากมดลูกแล้วทำไมถึงต้องเย็บปากมดลูก ขอเล่าไปก่อนนะคะว่าผู้หญิงเราทุกๆคนเนี่ย จะมีลูกใช่ไหมคะแล้วก็จะมีปากมดลูกแล้วก็มีช่องคลอดในร่างกายของเราอ่ะถ้าเรามองด้วยตาเปล่าตอนเราที่เราอาบน้ำเราก็มองลงดูอ่ะ จุดที่เราเห็นน่ะมันไม่ใช่ปากมดลูกนะอันนั้นคือช่องคลอด ที่แม่ก้อยเข้าใจสมัยเด็กๆอ่ะเข้าใจว่าเป็นการเย็บช่องคลอดเข้าใจว่าเย็บช่องคลอดคือเย็บปากมดลูกอันนั้นคือความเข้าใจผิดของแม่ก้อยตอนเด็กๆพอมันมาในวันนี้การเย็บปากมดลูกคือมันเป็นการเย็บภายในที่เราไม่สามารถที่จะมองเห็น ด้วยตัวของเราเองได้ แล้วเพราะอะไรถึงจะต้องเย็บปากมดลูกการเย็บปากมดลูกนะคะเนื่องจากว่า 1 ผู้หญิงคนนั้นตั้งครรภ์แล้วมีปากมดลูกที่สั้น หรือ 2 ผู้หญิงคนนั้นที่ตั้งครรภ์แล้วปากมดลูกหลวม นี่คือเหตุผลหนึ่งที่เย็บปากมดลูกค่ะอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเป็นคนที่ปากมดลูกสั้นหรือปากมดลูกยาวซึ่งมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะไกลตัวมากเราอ่ะไม่น่าจะคิดถึงหรอกว่าฉันจะเกิดมาเป็นผู้หญิงที่ ปากมดลูกสั้นหรือยาวถ้าถามว่าเกิดมาเป็นคนนิ้วเรียวยาวหรือว่านิ้วกุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็อีกเรื่องนึงเนาะแต่ถ้ามาคิดถึงปากมดลูกนี่เราก็คงไม่คิด แต่สิ่งที่เราจะต้องคิดและกังวลใจก็ในกรณีที่เมื่อเราตั้งครรภ์แล้วอะค่ะ ในช่วงที่ตั้งครรภ์แล้วอะนะคะ สักประมาณไตรมาสที่2อะ คุณหมอที่เราฝากครรภ์นะคะ สามารถที่จะตรวจเช็คได้ว่าเราเป็นผู้ที่มีปากมดลูกสั้นหรือปากมดลูกยาวด้วยการอัลตราซาวด์ คุณหมอต้องใช้การอัลตราซาวด์นะคะ ถึงจะวิเคราะห์ออกมาได้ แล้วความสำคัญของปากมดลูกอ่ะ มันสำคัญยังไง ปากมดลูกนะคะ มันเป็นอวัยวะหนึ่งที่อยู่ภายในมดลูกส่วนล่าง ซึ่งเชื่อมต่อออกมาจากปากช่องคลอด แม่ก็ลองทำมือให้ดูนะ ถ้ามืออย่างเงี้ย ปากมดลูกเนี่ย เป็น2อันอย่างเงี้ย ปากมดลูก ถ้าหากว่ามันยาวนี่คือความยาว สมมุตินี่คือความยาว แล้วถ้าหากว่าเราตั้งท้อง ลองนึกถึงเหมือนลูกโป่งอะ ถ้าตั้งท้องมันก็จะขยาย กลมๆกลมๆออกมาอย่างเงี้ย ความยาวตรงเนี้ยมันก็จะค่อยๆหดเข้าใช่ไหม และตรงนี้ก็จะเป็นเด็กที่อยู่ในท้องตรงนี้ ถ้ามันหดเข้าหดเข้าขยายเข้ามันก็จะเปิดอ้าออก ถ้ามันสั้นใช่ไหม มันก็จะเปิดอ้าออก เด็กก็สามารถที่จะคลอดออกมาได้ก่อนกำหนด อันนี้ก็คือถ้าปากมดลูกสั้นเนาะ มันขยายขยายขยายอย่างเงี้ย มันก็จะอ้าออก พอจะมองเห็นภาพไหมคะ อันนี้คือที่แม่ก้อยพยายามจะให้เห็นภาพมากที่สุด แต่ถ้าหากว่าปากมดลูกเรายาวล่ะ นี่อย่างนี้ สมมุติว่าอันนี้เป็นปากมดลูกยาวนะ แล้วเวลาตั้งท้อง ท้องก็ขยายขยายขยาย ถ้าปากมดลูกยาว ตรงนี้ค่ะ มันก็จะไม่ได้อ้าออกจนทำให้เด็กสามารถที่จะหลุดออกมาได้ อันนี้ก็คือข้อดีว่าถ้ามีปากมดลูกยาวนะคะ มันก็ยังที่จะมีความเหนียวแน่น และก็แข็งแรงอยู่ แล้วถ้าหากว่าปากมดลูกหลวม มีสั้นยาวแล้วก็หลวมนะ มีปากมดลูกหลวมนะ นั่นก็คือว่ามีปากมดลูกอยู่อย่างนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย แต่ตรงเนี้ยมันไม่มีความเหนียวแน่นอะ ไม่มีความเหนียวแน่น ไม่มีความกระชับ พอเวลาที่ท้องเราใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันก็จะขยายขยายขยาย ถ้าหากว่ามันหลวมเนี่ย มันก็จะอ้าออก และเด็กที่อยู่ในเนี้ย ก็จะคลอดออกมาหรือว่าแท้งออกมาได้ ถ้าปากมดลูกหลวมอะ ลองคิดถึงเอวกางเกงยางยืดอะ ถ้าเราซื้อมาใหม่ๆ เอวกางเกงยางยืดยังกระชับอยู่ใช่ไหม พอใส่แล้วเรารู้สึกได้เลยว่ามันกระชับรัดเอว แต่ถ้าหากว่ายางยืดมันเริ่มเสื่อม มันเริ่มหลวมอะ พอเราใส่อะ เราจะรู้เลยว่าเดินเร็วๆหรือวิ่งเนี่ย มันจะค่อยๆหลุดหลุดหลุดออกจากสะโพกของเรา คอนเซปต์คล้ายๆกันแบบอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแม่ก้อยเปรียบเทียบหวังว่าเพื่อนๆคงจะมองเห็นภาพเนาะ แม่ก้อยมีรูปที่จะมาวาดแล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังดูด้วยนะคะ จากภาพที่แม่ก้อยวาดเอาไว้นะคะ พยายามเปรียบเทียบกันเพื่อให้เพื่อนๆได้มองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ปากมดลูกยาวกับปากมดลูกสั้นนะคะ ปากมดลูกเป็นอวัยวะที่มีหน้าที่เสมือนเป็นถุงรัดหูรูดมดลูกนะคะ คนที่มีปากมดลูกยาวความแน่นในการรัดหูรูดจึงมีมากกว่า แต่ถ้าปากมดลูกสั้นการรัดหูรูดมดลูกก็จะน้อย ทำให้มีโอกาสในการคลอดก่อนกำหนด หรือว่าการแท้งลูกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณหมอจะตรวจด้วยการอัลตราซาวด์นะคะ ถ้าพบว่าปากมดลูกมีขนาดน้อยกว่า 2.5 เซน นั่นก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีปากมดลูกสั้นค่ะ ภาพต่อมานะคะ เป็นภาพของปากมดลูกหลวมค่ะ ตำแหน่งที่มีลูกศรชี้นะคะ เปรียบเสมือนถุงตั้งครรภ์นะคะ ที่โผล่ออกมาจากปากมดลูก ถ้าปากมดลูกหลวมแล้วถุงตั้งครรภ์นะคะ จะมีโอกาสที่จะโผล่ออกมานอกปากมดลูกได้ และทำให้เกิดการแท้งหรือว่าคลอดก่อนกำหนดได้เหมือนกันค่ะ ผลกระทบของคนที่มีปากมดลูกสั้น หรือว่า ปากมดลูกหลวมเนี่ย จะเกิดกรณีที่ 1 แท้ง 2 คลอดก่อนกำหนด สำหรับคนที่มีปากมดลูกสั้นหรือว่าปากมดลูกหลวมเนี่ยนะ มักจะเกิดสถานการณ์แท้งหรือว่าคลอดก่อนกำหนดในช่วงไตรมาสที่ 2 ถ้าหากว่าใครเคยท้องมาหลายๆครั้งแล้วก็แท้งในทุกๆครั้งสังเกตตัวเองดูนิดนึงว่ามันอยู่ในช่วงของไตรมาสไหน ในไตรมาส 2 หรือเปล่า ไตรมาส 2 คืออะไร ตั้งแต่ในสัปดาห์ที่ 13 จนถึงสัปดาห์ที่สักประมาณ 24 หรือประมาณเนี้ยในช่วงเนี้ย ก็ลองสังเกตดู แต่จริงๆแล้วสิ่งที่แม่ก้อยพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ คุณหมอที่ท่านดูแลเราคุณหมอสูตินารีเวชท่านรับทราบท่านรับรู้อยู่แล้วแหละ บางอย่างเราไม่ได้บอกคุณหมอ คุณหมอท่านก็ concern หรือว่าท่านก็พิจารณาดูในจุดเหล่านี้อยู่แล้ว แต่อันเนี้ยแม่ก้อยถือว่ามาเล่าให้กันฟังเนาะ สำหรับคนบ้านๆ คนที่ไม่ใช่หมออย่างเราเป็นแม่ๆที่แชร์กัน เผื่ออย่างน้อยเราก็จะได้รู้เนาะว่ามันมีอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้นได้ในขณะที่เราท้องนะคะ ส่วนสาเหตุว่าเพราะอะไรเราถึงเป็นคนที่มีปากมดลูกหลวม กรณีที่1เลยอะค่ะ ง่ายๆ ก็คือ อาจจะเป็นผลมาจากการคลอดลูกในครั้งก่อนๆที่ผ่านมา เลยส่งผลทำให้ปากมดลูกหลวมก็เป็นได้ กรณีที่2 อาจจะเกิดจากการเคยขูดมดลูกมาก่อน เลยส่งผลทำให้ปากมดลูกหลวมได้เช่นเดียวกัน และหรืออาจจะเป็นความผิดปกติของมดลูกของแต่ละบุคคลนั้นๆด้วยเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่แม่ก้อยสังเกตเห็นนะคะว่าถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องของการขูดมดลูก แล้วส่งผลทำให้ปากมดลูกหลวมแม่ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นทุกๆคน เพราะแม่ก้อยเองก็เคยถูกขูดมดลูกเหมือนกันในชีวิตเนี่ย2ครั้ง ก็ไม่ได้ส่งผลให้แม่ก้อยปากมดลูกหลวมนะคะแม่ก้อยท้องครั้งต่อๆไปก็สามารถที่จะท้องได้ในอายุครรภ์ที่เป็นปกติจนคลอดลูกออกมา หรือถ้าหากว่าคนที่เคยคลอดลูกแล้วก็ไม่ได้ทุกคนว่าจะส่งผลทำให้ปากมดลูกหลวมเราลองมองย้อนไปคนในสมัยก่อนอะย่าตายายของเราอะมีลูก8คน9คน ท่านก็สามารถที่จะดำรงในการตั้งครรภ์ได้จนเป็นปกติแล้วก็คลอดออกมาจนอายุครบ9เดือนได้นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แม่ก้อยตั้งข้อสังเกตเอาไว้เองค่ะผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยอะค่ะแล้วก็ได้รับการรักษาด้วยการเย็บปากมดลูกพอเวลาจะคลอดลูกอะจะต้องทำยังไงถ้าหากว่าคุณแม่คนไหนนะคะได้รับการรักษาด้วยการเย็บปากมดลูกอะค่ะพอถึงสัปดาห์ที่37ของการตั้งครรภ์นะคะตามปกติแล้วคุณหมอท่านจะมาตัดไหมในการเย็บปากมดลูกในครั้งนี้นะคะหรือว่าคุณแม่ท่านนั้นนะคะมีอาการมดลูกบีบตัว มีน้ำเดิน ลักษณะนี้นะคะคุณหมอท่านก็จะตัดไหมที่เย็บปากมดลูกไปเช่นเดียวกันค่ะเพื่อเตรียมตัวให้คุณแม่ท่านนั้นนะคะสามารถที่จะคลอดลูกได้นะคะข้อมูลที่แม่ก้อยไปหามานะคะโดยปกติแล้วคุณหมอท่านจะทำการเย็บปากมดลูกให้กับคุณแม่อยู่ในช่วงสักประมาณสัปดาห์ที่ 12 ถึงสัปดาห์ที่ 16 ซึ่งอายุครรภ์เนี่ยไม่ได้มากจนเกินไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ คุณหมอที่คุณแม่แต่ละท่านไปฝากท้องด้วยเหมือนกันว่าท่านวินิจฉัยหรือเห็นควรว่าควรที่จะได้รับการรักษาอย่างไรแต่การรักษาของคุณหมอไม่ใช่ว่าจะใช้การเย็บปากมดลูกอย่างเดียวนะคะ การรักษาของคุณหมอยังมีทางเลือกอีกทางก็คือเขาเรียกว่าการใส่ห่วงในการใส่ห่วงเนี้ยไม่ใช่เป็นการใส่ห่วงที่เราป้องกันการตั้งครรภ์นะไม่ใช่ไม่เหมือนกันการใส่ห่วงของคุณหมอเป็นการใส่ห่วงเพื่อที่จะช่วยรักษาในเรื่องของปากมดลูกสั้นหรือว่าปากมดลูกหลวมอันนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องอยู่ในการดูแลและการพิจารณากับคุณหมอที่เราไปฝากท้องเอาไว้ว่าท่านจะดูแลหรือว่ารักษาเราในรูปแบบไหนเราก็ทำตามที่คุณหมอบอกใดๆก็ตามแต่ถ้าเชื่อฟังคุณหมอทำตามที่คุณหมอบอกแม่ก็คิดว่ามันจะลดความเสี่ยงในเรื่องของการแท้งการคลอดก่อนกำหนดไปได้เยอะทีเดียว แล้วถ้าใครอยู่ในกลุ่มนี้นะสิ่งที่จะต้องปฏิบัติตัวให้มากๆมากที่สุดเลยก็คือ 1 สำคัญที่สุดเลยนะคะ พยายามนอนให้มากที่สุดนอนราบเลยค่ะนอนติดเตียงเลยค่ะไม่ใช่ว่าบ้านอยู่ตึกแถวชั้น3ตื่นเช้ามาลงมาเสร็จทานข้าวเสร็จขึ้นไปนอนเดินขึ้นไปอีกเดินขึ้นเดินลงอย่างเงี้ยทั้งวันไม่ได้นะไม่ได้เลยห้ามโดยเด็ดขาดอันตรายคือเลือกเอาเลยค่ะแม่ก็ขอแนะนำเลือกเอาเลยค่ะฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะอยู่บนหรืออยู่ล่างเลือกเอาเลยค่ะสักชั้นหนึ่ง แล้วก็ให้อยู่ชั้นนั้นอะตลอดเลยพยายามอย่าทำตัวเองอยู่ในแนวดิ่งพยายามอย่าเดินมากอย่าขึ้นลงบันได ถ้าหากเป็นไปได้นะเข้าห้องน้ำอะ ก็ใส่แพมเพิร์ส อันนี้ไม่รู้เยอะไปหรือเปล่านะ แต่อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกัน ถ้าใส่แพมเพิร์สได้ก็ใส่ไปเถอะ อย่าขยับตัวอย่าอะไรให้มากเลย มันไม่คุ้มกับสิ่งที่จะเสียไป หรือถ้าหากว่าจะไปอาบน้ำ อันนี้เป็นความคิดของแม่ก้อยเอง คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนก็คือใช้เช็ดตัวเอาเลย อาจจะลุกไปเพื่อที่จะไปอาบน้ำในห้องน้ำจริงๆเองเนี่ย อาจจะสักอาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้ง เอาเก้าอี้มาตั้งแล้วก็มานั่งอาบ หรือแม้แต่การนั่งอ่ะ มันก็อยู่ในรูปลักษณะของแนวดิ่ง อาจจะมีการเกร็งมดลูกก็ได้ เราก็ไม่รู้อ่ะ พยายามอย่าทำให้เป็นแบบนั้น การนั่งรถ ที่จะไปหาหมอ ถ้าหากนั่งรถเป็นไม่ได้ก็เอนเอนนอน หรือว่าจะนอนเบาะยาวไปก็จัดสภาพให้มันเหมาะสมกับร่างกายของเรา เวลาที่มัน กระเทือนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะอาจจะเกร็งท้องเกร็งอะไรก็ได้ คนขับก็จะต้องรู้ด้วยว่าอย่าขับเร็ว อย่าขับแรง ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าสภาพของเราอ่ะมันเซนซิทีฟมากน้อยขนาดไหน แล้วก็อย่าทานอาหารที่ทำให้ท้องเสีย ทานอาหารที่มีประโยชน์ให้มากๆ พยายามที่จะ หาความสุขรอบๆข้างให้มากที่สุด เช่นชอบดูทีวีเอารีโมทมาใกล้ ชอบเล่นมือถือก็เอามือถือมาใกล้ๆ ทานน้ำ ทานอาหาร ทานขนม ทานผลไม้ อะไรอย่างเงี้ย พยายามอย่าลุกเดิน แล้วก็งานบ้านงด จริงๆแล้วการไปทำงานถ้าในชีวิตเราจำเป็นที่จะต้องทำงานแล้วเราสามารถที่จะต่อรองกับทางออฟฟิศเราได้ว่าเราขอไม่รับเงินเดือนเป็น without pay ไปเลย ถ้าทำได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ ต้องพยายามดูแลตัวเองให้มากๆอ่ะ การเดินทาง การนั่งทำงานนานๆ หรืออะไรก็ตามแต่ก็ลองต้อง คุยกับเจ้านาย เปิดอกเปิดใจคุยตรงๆไปเลยค่ะ คุยตรงๆไปเลยว่ามันเกิดสถานการณ์เนี้ยขึ้นกับเรา ลองคุยดูก่อนนะคะ อย่าไปกลัวค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของเรา เราจะต้องมีลูก เราจะต้องคิดถึงเรา เราต้องรักษาลูกเราด้วยชีวิต คุยไปเลยนะคะ ตรงๆ อันนี้คือสิ่งที่แม่ก้อยอยากจะขอแนะนำเอาไว้ค่ะ ที่คุยกันมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ แม่ก้อยอยากจะบอกว่าข้อมูลที่แม่ก้อยไปหามาเนี่ย มีผู้หญิงมากมายหลายคนนะ ที่เป็นอย่างที่แม่ก้อยพูดถึง แล้วเขาก็ สามารถที่จะคลอดลูกออกมาได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงในอายุครรภ์ที่เหมาะสมด้วยนะ คุณหมอเย็บปากมดลูกให้เขาปฏิบัติตัวตามคุณหมอแบบไม่ผิดพริ้วอะไรเลย หลายคนสามารถที่จะไปจนถึงอายุครรภ์ที่ 36 37 แล้วก็คลอดลูกออกมาได้เป็นปกติ หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคน ใครหลายๆคนที่จิตตกในเรื่องที่ปากมดลูกสั้นหรือว่าปากมดลูกหลวม แม่ก็เชื่อว่าถ้าเราอยู่ในมือของคุณหมอแล้ว ปฏิบัติตามคุณหมออย่าดื้ออย่ารั้น อย่าเห็นแต่ความ สุขของเราเพียงแค่ช่วงแบบโอ๊ยเมื่อยอ่ะฉันอยากไปตรงนู้นโอ๊ยฉันอยากไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าพึ่งเราต้องอดทนเพื่อลูกของเราเป้าหมายของเราคือการมีลูกอดทนสักนิดนึงแล้วเราจะผ่านไปได้แล้วเราก็จะมีลูกของเราได้นะคะ ที่แม่ก้อยเล่ามาเนี่ยค่ะไม่อยากที่จะให้เพื่อนๆรู้สึกกังวลใจหรือวิตกจริตมากจนเกินไปแต่อยากจะบอกให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ตั้งท้องอ่ะ ถ้าหากเรารู้ตัวแล้วอ่ะว่าเราท้องอ่ะก็อยากจะให้รีบไปฝากครรภ์ไปฝากท้องกับคุณหมออยู่ในมือคุณหมอให้คุณหมอดูแลเพราะว่าถ้าหากว่าเรารู้ตัวช้าว่าเราเป็นคนที่ปากมดลูกสั้นหรือปากมดลูกหลวมในการรักษามันก็จะช้าและก็เนิ่นนานไปแล้วมันก็อาจจะยากมากขึ้นสำหรับการที่คุณหมอจะดูแลเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ตัวได้เร็วขึ้นแม่ก้อยเชื่อว่ามันจะลดความเสี่ยงในเรื่องการแท้งลูกหรือว่าการคลอดก่อนกำหนดได้มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับในคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบนะคะก็อยากจะให้ช่วยกดไลค์หน่อยนะคะหรือว่าถ้าอยากจะแบ่งปันข้อมูลนี้ให้กับคนอื่นๆดูก็ช่วยกดแชร์ให้กับแม่ก้อยก็จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยค่ะสำหรับวันนี้แม่ก้อยไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกๆคนขอให้มีลูกสมใจปลอดภัยจากโควิดนะคะบ๊ายบายค่ะ จะ เลิกคุณหมอก็จะมา ในช่วงสักประมาณสัปดาห์ที่4 3 12ตั้งแต่12สัปดาห์ขึ้น